เหตุไฉน ร้างลาไปไม่คืนกลับมา หากเป็นคำสั่งฟ้า ก็อยากจะฝืนแม้นโชคชะตา อยู่แห่งไหน เว้าวอนให้เจ้าได้ลองฟังเสียงคนเรียกหา คนหมดใจนั้นยากเกินจะคว้า แต่ปรารถนา อยากให้เจ้ากลับมา สวัสดีค่ะ เมย์ธิชานะคะ ศิลปินจากค่ายทองมณีมิวสิกค่ะ วันนี้นะคะเมย์มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อผลงานเพลงว่าเว้าวอนนะคะ ก็เป็นเพลงแบบเศร้าๆเคล้าน้ำตานะคะ ถ้าถูกอกถูกใจใครนะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube นะคะของทองมณี Official ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือเมย์ธิชา Official นั่นเองค่ะ หรือถ้าจะติดตามน้องเมย์ได้นะคะ ในทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะคะ หรือว่าจะเป็น TikTok ก็พิมพ์ว่าเมธิชาเป็นทอทงสระอินะจ๊ะ